คราบน้ำตาแห่งชัยชนะของลีโอเนล Messi ในการคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาแสดงให้เห็นเลยว่าเขารอคอยมานานมากเพียงใดกับการประสบความสำเร็จในนามทีมชาติอาร์เจนตินาแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ความฝันสูงสุดของเขาหรอกครับเพราะมันมีอีกหนึ่งเป้าหมายที่เขายังเอื้อมไปไม่ถึงลีโอเนล Messi คว้าแชมป์มาหมดแล้วในนามสโมสรสมัยอยู่กับบาร์เซโลนาทั้งแชมป์ลีกบอลถ้วยและยุโรปรวมไปถึงกับสโมสรโลกแต่กับในนามทีมชาติเขาผิดหวังมาซ้ำแล้วซ้ำเล่ากว่าจะตาม trophy ใบแรกกับทัพฟ้าขาวได้ก็ต้องรอคอยถึง17 ปีนับตั้งแต่เดบิวต์เป็นพ่อค้าแข้งมาปี 2005 วันเวลา 17 ปีมันนานพอจะเปลี่ยนช่วงอายุคนเลยครับจากวัยรุ่นก็สู่วัยกลางคนหากเป็นนักฟุตบอลก็เข้าสู่ช่วงบั้นปลายอาชีพใกล้เกษียณอำลาโลกลูกหนังแบบเต็มกลืนแล้วถึงแม้ว่าวันนี้ Messi อยู่ในวัย 34 ปียังโลดแล่นบนผืนฟอร์หญ้าได้อีกหลายปีตามวิวัฒนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่กระนั้นนะครับผมสำหรับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเวทีเวิลด์คัพ 2022 ที่กาตาร์อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของ Messi จริงๆนี่จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์สำคัญว่าหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดตลอดกาลของโลกลูกหนังจะประสบความสำเร็จคว้า trophy ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาครองได้หรือไม่เพราะว่าเดิมทีการเล่นให้กับอาร์เจนตินาไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ไหนเหมือนจะโดนคำสาปอยู่ตลอดเวลาต้องลิ้มรสกับความชาติเป็นพระรองถึง4รอบประกาศอำลาทัพฟ้าขาวมาแล้ว1รอบเนื่องจากน้อยใจในโชคชะตาที่ไม่เคยเข้าข้างเขาเลยสักนิดรองแชมป์โคปาอเมริกาปี 2007 รองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2014 รองแชมป์โคปาอเมริกาปี 2015 และก็รองแชมป์โคปาอเมริกาปี 2016 การผิดหวัง4รอบมันก็สร้างความชอกช้ำใจให้กับคนคนหนึ่งมากเหลือเกินวันที่ Messi หันหลังให้กับทีมชาติมันแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาพอแล้วกับความรู้สึกพ่ายแพ้แต่การประกาศ retire ฟ้าขาวครั้งนั้นกลายเป็นวาระแห่งชาติในทันทีซึ่งแฟนบอลแสดงพลังความรักอ้อนวอนให้ Messi กลับมาเล่นให้กับอาร์เจนตินาอีกครั้งเพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าถ้าหากอาร์เจนตินาประสบความสำเร็จมันจะต้องมี Messi เป็นแกนหลักเพื่อจะนำพาทีมนี้ไปถึงฝั่งฝันซึ่งต่อให้จะต้องฝ่าลมฝนทุกทนทรมานกับมรสุมมากเพียงใดสุดท้ายความพยายามก็สำเร็จผลเมื่อ Messi สามารถพาทัพฟ้าขาวคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2021 ได้สำเร็จต่อให้คุณจะไม่ใช่แฟนคลับ Messi หรือหลายๆคนไม่ได้ติดตามฟุตบอลด้วยซ้ำเชื่อว่าวันที่อาร์เจนตินาคว้าแชมป์ทวีปอเมริกาใต้คุณจะต้องได้เห็นรูป Messi ร้องไห้ชูถ้วยแชมป์ที่เขาตามหามานานมันกลายเป็นไวรัลติดเทรนด์ที่แชร์กันกระหน่ำทั่วโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนอกจากจะล้างอาถรรพ์ตัวคว้าแชมป์กับทีมชาติยังเป็นการอุดปากนักวิจารณ์ที่มักจะเอา Messi ไปพูดถึงเรื่องที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับทีมชาติอาร์เจนตินาเสียทีแต่ถ้าถามว่า Messi จะ retire ไปแบบหล่อๆเลยหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนหรอกครับเพราะว่าฟุตบอลโลกเป็นความฝันอันสูงสุดที่ Messi ต้องการไปให้ถึงเขาอยากทำให้ได้เหมือนอย่างที่ดิเอโกมาราโดน่าตำนานหัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาเคยสร้างผลงานกระฉ่อนโลกเอาไว้เวิลด์คัพครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของ Messi เพราะว่ามหกรรมลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่ว่าใครเข้าร่วมจะได้แชมป์กันง่ายๆด้วยเรื่องของอายุอย่างที่บอก Messi จะอายุ 35 ปีเต็มในช่วงกลางปีนี้เขาจะเดินทางพาทัพฟ้าขาวไปลุยทัวร์นาเมนต์บอลโลกในฐานะพี่ใหญ่ของทีมซึ่งถ้าหากไม่เจ็บไม่ป่วยเขาจะได้ลงโม่แข่งเวิลด์คัพสมัยที่ 5 เทียบเท่ากับโลธาแมทเทอุสตำนานกองหลังทีมชาติเยอรมันและราฟาเอลมาเกวสอดีตมิดฟิลด์เม็กซิโกแต่กันนั้นนะครับผมหากจะไปหวังบอลโลก 2026 คงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าตอนนั้น Messi จะมีอายุ 39 นับว่าเป็นรุ่นปู่ในวงการฟุตบอลไปแล้ว ยิ่งปัจจุบันมีประวัติเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยๆ การรักษาตัวย่อมมีผล ดังนั้นเวิลด์คัพครั้งนี้นี่แหละครับจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เจ้าตัวทุ่มสุดชีวิตเพื่อล่าความสำเร็จที่ตามหาความยากของฟุตบอลโลกถึงแม้ว่าอาร์เจนตินาจะมีดีกรีเป็นแชมป์โคปาอเมริกาแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้ยังมียักษ์ใหญ่ที่ต้องการคว้าแชมป์มาครองเยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็นบราซิล เยอรมัน อิตาลี ฝรั่งเศส โปรตุเกส เป็นต้น และหากว่ากันตามตรงนะครับอาร์เจนตินาชุดนี้ไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดหากเทียบกันในอดีตที่ผ่านมาตัวท็อปก็แขวนสตั๊ดไม่ก็ retire ไปหลายคนแล้ว เพียงแต่ว่าชุดคว้าแชมป์กลับเล่นได้อย่างลงตัว ใช้เรื่องของความเป็นทีมเวิร์กไม่ต้องมาเด่นดังระดับซูเปอร์สตาร์แต่ทุกคนต้องมี Messi คอยแบกเมื่อต้องเจอกับเกมที่กดดันหรือนัดสำคัญที่พลาดไม่ได้ ดังนั้นในเวลาอีกเกือบๆปีต่อจากนี้ Messi จะต้องประคบประหงมสภาพร่างกายตัวเองให้ดี เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้ฟิตปังเหมือนตอนเด็กหนุ่มที่เจ็บแป๊บๆก็กลับมาลงสนามได้อีกต่อไปแล้ว และเมื่อถึงวันนั้นของฟุตบอลโลกก็ไม่รู้ว่าเขาจะพาอาร์เจนตินาไปได้ไกลมากเพียงใดเพราะหลายคนก็มองว่าแชมป์โคปาอเมริกาน่าจะเป็นแชมป์ที่เขาได้ไปเชยชมกับทีมชาติก่อนจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดไปแล้ว ต่อให้ท้ายที่สุด Messi อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ไม่มีใครสงสัยในฝีเท้าของ Messi อีกต่อไปแล้วแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนการยิงแอสซิสต์อันเหนือชั้น และสถิติต่างๆที่ทำลายเป็นว่าเล่นทุกอย่างที่ Messi ทำจะถูกจดจำและกล่าวขานไปสู่ลูกสู่หลาน และ Messi จะไม่อำลาทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยคำที่ว่าราชาไร้มงกุฎแต่ก็ไม่แน่ว่าปลายปี 2022 ฟุตบอลโลกณกาตาร์อาร์เจนตินาอาจจะทำผลงานได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจทุกวินาทีก็ได้ เพราะว่า World Cup 2022 หนนี้มันจะเป็นบทพิสูจน์และโอกาสสุดท้ายสำหรับ Messi ว่าราชาจะได้นั่งบัลลังก์แชมป์โลกหรือไม่ และนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดขยี้ไปที่ปุ่มไลค์ด้วยนะจ๊ะ
Can you hear that? It's Team of the Year time. Time for you and millions of fans to make your voices heard. But the best in the world need more than your voice. They need your vote. Right, you've got 80 nominees to choose from. The forces up front, maestros of the midfield, and brick walls that can't be beat. Only the best 11 can get into this team. So, what separates the great from the greatest? Well, that's where you come in. Back the best. Vote now for your team of the year.